ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บซอยอร่อยกันพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง มา มา พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ก้อยปลา ก้อยปลาพี่น้อง อาหารเช้านี้ กินกับมะเขือพวงพี่น้อง มะเขือพวงข่อยงามงาม ครบเปาะ ครบเปาะ แล้วก็คาวทองพี่น้อง แล้วก็ถั่วพูพี่น้องเอ้ย ของในฮั้วในสวนทั้งนั้นพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกเลิฟทุกไลค์ให้กำลังใจ Mae ath ตลอดมา ขอบพระคุณมากมายหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตามกลับช้าก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ตามกลับทุกเลิฟทุกไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ มากินนำกันพี่น้อง มากินนำกัน มากินนำกัน แซ่บๆ อาหารเช้าข่อยมื้อนี้พี่น้อง ก้อยปลานัวๆ แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ก้อยปลา ก้อยปลา ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ยามมันปีมันไข่มดแดงก็กินทุกมื้อพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บ มื้อนี้ ให้เบิ่งนำข่อยพี่น้อง ก้อยปลา ก้อยปลา พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บคัก แซ่บโพด แซ่บโพ เพิ่นว่า ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ บายบาย Thank you you thank you you Hello my friend love love.